อ๋อ
นักศึกษาเข้าไป Google นะครับ แล้วก็เปิด เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ค้นหาคำว่าต้อมฮักนะครับ T O M H U G
ต้องครับ ภาษาไทย
เป็นภาษาอังกฤษนะครับ T O M H U G
T O U T H H R นะครับ
โอ้ย
นะครับ
ไม่
ทำอะไรวะ
มี
H
ป่ามัน
นี่คือ
U T U G
ไม่เสียงมีเสียง
T O M H U G แล้วก็กดค้นหา
เนาะ
มันเป็นฟอนต์ออาจารย์
อะไรนะครับ
ฟอนต์อ
พิมพ์ใหญ่
เจอไหม
พิมพ์ใหญ่ค่ะยังไง
ตัวตัวพิมพ์ใหญ่
H U G H U H G
อ่าแล้วกดกดเข้าไปที่ช่องครับ
YouTube เหรอ
ครับ
ของเฟซบอกให้กู
ขอ YouTube กันนะคะ มันเฟซมันยู
ต้องไปจิ้ม
อ่าเห็นรูปตัวเองไหมครับ เข้าไปยัง
พอแล้วครับ ซาซา น่ะไม่ใช่ก็ถึงเว็บไซต์
หน่วงเยอะไหม
ไม่
YouTube หน่วงเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
ไหนมาเขียนเลย
บอกว่าเน็ตเรากาก
ขอเคลียร์ถึงที่เนี่ย
ครับ
ภาษา
หรือชอบแบบอืม ไม่ใช่
ช้ามาก ช้าไหม
เน็ตหนูสาย
อันนี้เราใช้เน็ตอะไรเน็ตโทรศัพท์
ค่ะ
จะรู้ดูได้ไหม
เวลามันเลี้ยงกับอืม
มันสากว่าไหมคะอาจารย์
ช้ามาก
เอ็ง
สากว่า
เกียรติดูดี
อาจารย์ยังอยู่น้ำเนยอยู่ค่ะ
เรื่องเวียดนามกลุ่มเวียดไม่ใช่
อันนี้หนักกว่าเพื่อนผู้หญิง
อย่างนั้นนะ เออ นะ
อันนี้ใช่เน็ตธรรมดา
ติดตามด้วยเหรอ
กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับ ศิวกรเวลาจะเข้ามาดูสื่อเนื้อหาต่างๆ ก็เข้ามาดูที่ Facebook กลุ่มต้อมฮักนะครับ หรือคนอื่นๆนะจะเข้ามาดูย้อนหลังนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับ ศิวกรเวลาจะเข้ามาดูสื่อเนื้อหาต่างๆ ก็เข้ามาดูที่ Facebook กลุ่มต้อมฮักนะครับ หรือคนอื่นๆนะจะเข้ามาดูย้อนหลังนะครับ อันนี้เดี๋ยวลอง stream ผ่าน Facebook ดูนะครับว่า มันจะดีกว่า stream ผ่าน YouTube มันจะดีกว่า Facebook หรือเปล่านะครับ อ่า หน่วงอยู่ไหม
ไม่
เปลี่ยนมาหน้านี้หรือยังครับ หน้าใบงานที่ สี่จุดสาม
บอกค่ะ
กลัว กำลัง กำลังกดเขา
น่าจะหน่วงประมาณ สิบห้า วิถึง สามสิบ อ่า คนแรกนะครับ อาจารย์จะตรวจ คนที่ส่งแล้วนะครับ มี มีอยู่หกคน เฮ้ย ทำไมโชคชัยไปขึ้นว่าส่งแล้ว ใครไปใช้ user ของโชคชัยหรือเปล่า อ่ะดูของอดิศรแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นใบงานของอดิศรยศพันธ์นะครับ ใบงานที่ สี่จุดสาม ข้อที่ สี่
ไม่อยู่ตอนนี้
ข้อที่หนึ่ง สอง สาม นี้อาจารย์ตรวจไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ข้อที่สี่ โจทย์ข้อที่สี่นะครับ ก็คือ อดิศรไปลบโจทย์ของอาจารย์หรือเปล่า
มันบ่ถึง
เริ่มความมันปกติเลยครับ
โจทย์ไม่ขึ้นเหรอ
ครับ
โจทย์ไม่ขึ้น นะครับ โจทย์ใบงานที่สี่นะครับ ก็คือ อ่าไม่ใช่ตัวนี้ ใบงานที่สี่ โจทย์ข้อที่สี่ก็คือให้คำนวณเกรดของนักเรียนนะครับ ถ้า คะแนนนะครับ คะแนน ของนักเรียนเนี่ย ได้น้อยกว่าห้าสิบ ให้แสดง ข้อความว่าเกรดศูนย์นะครับ จะแสดงออกทางไหนก็เลือกเอานะครับ ถ้าได้คะแนนมากกว่าแปดสิบ ให้แสดงข้อความเกรดสี่นะครับ แต่ถ้าเกิน
อ๋อ
มากกว่าแปดสิบเกินไป เกินเกินร้อยขึ้นไปครับ มากกว่าหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งเนาะให้แสดงข้อมูล ผิดพลาดนะครับ มาดูว่า อดิศรนะครับ เขียนออกมาได้ยังไงบ้าง เริ่มต้นนะครับ คะแนนรวมของนักเรียนนะครับอดิศรรับคะแนนรวมเข้ามาเลย นะครับ ไม่ ยังไม่ได้ไปหา ถ้าพิจารณาจากโจทย์ข้อที่สี่นะยังไม่ไปหาคะแนนเก็บ ยังไม่ไปหาคะแนนจีบวิสัย แล้วก็ยังไม่ไปหาคะแนนสอบ แต่อาจจะมีโปรแกรมอื่นที่คำนวณมาแล้วใช่ไหมครับคำนวณมาแล้วได้เกรด เกรดของเกรดสุทธิของนักเรียนมามารับคะแนนรวมของนักเรียน เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าอดิศรจะจะเขียนโปรแกรมจริงต้องมีโปรแกรมย่อยอีกโปรแกรมหนึ่ง ที่คำนวณ คำนวณคะแนนสุทธิของนักเรียนก่อนนะครับ โดยเอาคะแนนเก็บเนี่ยสี่ครั้ง บวกด้วยคะแนน จี พี สองครั้งกลางภาคปลายภาคมารวม แล้วได้เป็นคะแนนรวมของนักเรียนนะครับ อันนี้คือไม่ผิดนะ แต่ว่ามันต้องมีอีกขั้นตอนนะครับ รับค่าทางแป้นพิมพ์นะครับ เสร็จแล้วมาตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ โดยนะครับ สิ่งที่จะเอามาตรวจสอบก็คือ ก็คือสิ่งที่เรารับเข้ามานะครับก็คือคะแนนรวมของนักเรียนถ้าเราเอาแค่คำว่าคะแนนรวมเฉยๆมันจะเป็นตัวแปรคนละตัวกันมันจะเอามาตรวจสอบไม่ได้นะครับดังนั้นเรารับอะไรเข้ามาเราก็เอาตัวนั้นเข้ามาตรวจสอบนะครับน้อยกว่าห้าสิบ yes no ไปทางไหนครับเนี่ย yes no ไปทางไหน
ไม่ได้เขียน
อดิศรมาถึงหน้านี้หรือยัง มาถึงหน้าคะแนนรวมหรือยังครับ อ่า ดูสัญลักษณ์ decision ใช่ไหมครับมันจะมีลูกศรออกอยู่สองทางนะครับแต่ว่าทางไหนเป็นจริงทางไหนเป็นเท็จสมมุติว่า อาจารย์สมมุติให้นะครับทางนี้เป็นเป็นจริงใช่ไหมครับคะแนนรวมเนี่ยนะครับ เป็นน้อยกว่าห้าสิบจริงก็ให้แสดงเกรดศูนย์นะครับ ต่อไปนะครับคะแนนรวมมากกว่าห้าสิบนะครับมากกว่าห้าสิบมันจะเป็นหกสิบ เจ็ดสิบให้แสดงเกรดสี่นะครับเดี๋ยวอาจารย์ยังไม่บอกนะว่าว่ามันผิดตรงไหนนะครับคะแนนรวมมากกว่าหนึ่งร้อยให้แสดงข้อมูลผิดพลาดอ่านักศึกษาเห็นผังงานนะครับของอดิศรแล้วมีข้อที่ผิดพลาดตรงไหนครับ คือตรงสัญลักษณ์นะครับในการแสดงผลนะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์อะไรครับ process หรือว่าการประมวลผลนะครับการแสดงผลเนี่ยมันมีสองอย่างก็คือแสดงผลทางจอภาพแล้วก็แสดงผลทางเครื่องพิมพ์นะครับแต่ว่าสัญลักษณ์ที่เรามาใช้เนี่ยมันเป็นการประมวลผลก็คือการคำนวณนั่นเองนะครับเสร็จแล้วก็มารวมกันแล้วก็สิ้นสุดนะครับตัวตัดสินใจนะครับเข้าหนึ่งออกสองนะครับโอเคเข้าหนึ่งออกสองแต่ว่าให้เราไปเพิ่มก็คือฝั่งไหนจะเป็นค่าจริงฝั่งไหนจะเป็นค่าเท็จนะครับสมมุติว่าอาจารย์ เดี๋ยวไปไปไปดูอีกอีกคนหนึ่งนะครับ ของปยนันท์นะครับ เปิดผังงานของปยนันท์ตอนนี้ปยนันท์ดูผ่าน YouTube เห็นผังงานตัวเองหรือยังครับ
ยัง
ถึงผังงานตัวเองหรือยัง
อืม
ยังใช่ไหม
ยัง
ขึ้นมาแล้วใช่ไหมจะหน่วงประมาณสามสิบวินะครับใบงานผังงานของปยนันท์นะครับข้อที่สี่ข้อที่สี่มีมีโจทย์อยู่นะนะครับมีโจทย์ขึ้นมานะครับมาดูผังงานของปยนันท์นะครับรัตนาพรเปิดผังงานของปยนันท์ขึ้นมาหรือยังถึง
ไม่เลย นี่คุณครูกดลงมาคุณครู
โทรศัพท์จะเร็วกว่าใช่ไหมอ่า ผังงานนะครับของปยนันท์สัญลักษณ์เริ่มต้นนะครับแล้วก็มาที่รับค่าทางแป้นพิมพ์รับค่าอะไรบ้างคะแนนเก็บคะแนนจิตคะแนนพิสัยคะแนนสอบนะครับเสร็จแล้วมาประมวลผลนะครับ คะแนนเก็บบวกด้วยคะแนนพิสัยบวกด้วยคะแนนสอบเท่ากับเกรดของนักเรียนนะครับ <coughs> ใน YouTube ใครยังไม่ขึ้นถึงหน้านี้บ้างครับ มันจะหน่วงประมาณสามสิบวินะครับ ตัวนี้นะครับสัญลักษณ์ในการประมวลผลเนี่ยนะก็ จะ จะได้ค่านะครับเกรดของนักเรียน นะครับ แต่ นะครับพอประมวลผลเสร็จเนี่ย คะแนนเก็บคะแนนพิสัยสมมติว่าคะแนนเก็บสี่สิบคะแนนพิสัยยี่สิบคะแนนสอบสามสิบนะครับมันจะออกมาเป็นเกรดหรือยัง ยังใช่ไหม คือมันต้องเป็นคะแนนอยู่ นะมันยังเป็นคะแนนอยู่มันยังไม่ได้มาเป็นเกรดศูนย์เป็นเกรดหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรแล้วแต่มันยังเป็นคะแนนอยู่เพราะนั้นการประมวลผลตรงนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยมันต้องเป็นคะแนน นะครับคะแนนเก็บคะแนนพิสัยคะแนนสอบเท่ากับคะแนนอาจจะเป็น คะแนนสุทธิ นะครับหรือ คะแนนรวมล่าสุดอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ามันยังไม่เป็นเกรดนะครับตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาตรวจสอบนะครับ สัญลักษณ์นะครับถูกต้องนะครับเอาอะไรมาตรวจสอบก็คือเอาคะแนนนะครับคะแนนรวมของนักเรียนมาตรวจสอบนะครับโดยสัญลักษณ์แรกเนี่ยตรวจสอบว่าน้อยกว่าห้าสิบหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นจริงนะครับเป็นจริงแสดงว่าเขาอาจจะได้สิบคะแนนใช่ไหมครับสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบนะครับถ้าได้ห้าสิบเนี่ยเป็นจริงไหม ได้ห้าสิบเป็นจริงไหมครับ ตามสัญลักษณ์ตัวนี้ จะเป็นจริงหรือเป็นเท็จครับถ้าถ้าข้อมูลที่รวมแล้วมันได้ห้าสิบ นักศึกษาก็แทนค่าเลยครับห้าสิบน้อยกว่าห้าสิบเป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ ห้าสิบน้อยกว่าห้าสิบเป็นจริงหรือเท็จ เป็นจริงหรือเท็จครับห้าสิบน้อยกว่าห้าสิบ ห้าสิบมันน้อยกว่าห้าสิบอีกค่าหนึ่งไหม ฮะ ห้าน้อยกว่าห้าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ เป็นเท็จนะห้ามันจะเป็นน้อยกว่าห้าได้ไงใช่ไหม มันเป็นเท็จใช่ไหมครับอ่า ถ้าเป็นเท็จคือแสดงเกรดสี่นะครับ อ่าสมมติว่าเขาได้ห้าสิบมาเนี่ยเขาก็แสดงเกรดสี่ไปเลยนะครับเสร็จแล้วไปนั้นก็เอา เอาค่าที่เกรดสี่เข้ามามาเชื่อมต่อกันแล้วก็สิ้นสุด แต่ในโจทย์นะครับเขาบอกว่าถ้าได้คะแนนมากกว่าหนึ่งร้อยล่ะครับ โปรแกรมของปยนันท์ก็หรือว่ามีอีกไม่มีนะ ใช่ไหม โปรแกรมของปยนันท์จบจบเท่านี้เนาะ แต่ว่าในโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าได้คะแนนมากกว่าหนึ่งร้อยให้แสดงเกรด ข้อมูลผิดพลาด ตามผังงานของปยนันท์ก็ไม่มีตรงไหนที่เป็นแสดงเกรดข้อมูลผิดพลาดใช่ไหมครับก็แสดงได้แค่สองค่าเพราะนั้นยังยังไม่ครบนะครับยังไม่ครบต้องทำอะไรอีกอ่าเดี๋ยวดูคนต่อไปก่อน อ่ะธีรวุฒิ ตอนนี้อาจารย์กำลังจะเปิดผังงานของธีรวุฒินะครับ ถ้าเครื่องของเราใครเห็นผังงานของธีรวุฒิ โชว์ขึ้นมาแล้วยกมือหน่อย เห็นข้อสี่ในใน YouTube นะครับเห็นข้อสี่แล้วยกมือหน่อย
อืม เลือก ผลงาน
เห็นหรือยังครับ โอเค <coughs> ประมาณ <coughs> ประมาณสามสิบขึ้นหน่วง ทั้งงานนะครับของธีรวุฒิ ก็เริ่มต้นนะครับแล้วก็มารับค่าคะแนนเก็บคะแนนสอบคะแนนจีพิสัยแล้วก็มาประมวลผลนะครับเท่ากับอ่าอันนี้ก็คล้ายๆกับปยนันท์เนาะเป็นเกรดของนักเรียน นะครับ แต่ว่ามาตรวจสอบ อันนี้ประมวลผลได้เกรดของนักเรียนนะครับแต่ว่ามาตรวจสอบเอาคะแนนรวมมาตรวจสอบมันมันคนละอย่างกันนะครับซึ่งที่จริงตรงนี้มันก็ยังไม่ออกมาเป็นเกรดมันจะนะครับ อันนี้มีจุดเชื่อมต่อเห็นไหมครับแต่ตรงนี้ไม่มีจุดเชื่อมต่อเห็นไหม ตรงนี้ก็ไม่มีจุดเชื่อมต่อ แล้วก็ตัว สัญลักษณ์นะครับ decision ก็ต้องมี yes no นะครับมีจริงเท็จ yes no ประกายนะครับ
หน้าตาพอสีสอบ
ยืมเงินก็สี่
ใช่ปะ
ตอนนี้ยังไม่เปิดผังงานของธีรวุฒิใช่ไหม ตัว Facebook
มันมองยากขึ้น
ข้างในเรื่อง มันจะออกขาวๆแต่ว่าหาเกียงเกียงมึงเป็นเอาของฝ่ายมา
เรียนเป็นเรื่องที่
นั่นใช่ไหม เวที
มาดูผังงานนะครับของประกาย นะครับเริ่มต้นแล้วก็ ตัวนี้สัญลักษณ์นะครับ รับค่าโดยไม่ระบุสื่อรับค่าอะไรก็คือรับค่าคะแนนรวมของนักเรียนนะครับ ทีนี้เวลามาประมวลมาตัดสินใจ ก็ต้องเอาค่า คะแนนรวมของนักเรียนนะครับ อันนี้เราเขียนว่าคะแนนรวมเฉยๆต้องเขียนว่าคะแนนรวมของนักเรียน นะครับประกาย ตัวค่าที่รับเข้ามากับตัวที่อยู่ในตัดสินใจต้องเหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะใช้คำว่าคะแนนรวมของนักเรียนนะครับสัญลักษณ์ตัดสินใจก็ต้องเป็นคะแนนรวมของนักเรียน แต่ถ้าในสัญลักษณ์ตัวตัดสินใจเราเขียนว่าคะแนนรวมไม่ต้องเติมสีนะครับด้านในไม่ไม่มีสี